กองทัพเรือสหรัฐเล็งติดระบบ Patriot นะฮะเป็น Patriot Missiles รับมืออาวุธเร็วเหนือเสียงของจีนนะฮะ การรับมืออาวุธเร็วเหนือเสียงของจีนน่าจะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกของจีน โดยที่สหรัฐอเมริกาเขาเตรียมที่จะติดตั้งระบบสกัดการโจมตีทางอากาศ ซึ่งมีชื่อว่า Patriot จริงๆ แล้ว Anti-Defense หรือ Patriot Missiles เนี่ยมันก็คือจรวดซึ่งเอาไว้ใช้ในการยิงสกัดจรวด โดยที่อาจจะติดในเรือบางลำ เพราะว่าเกรงว่าจีนอาจจะใช้อาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่อาจจะยิงออกมาเพื่อโจมตีเรือของสหรัฐในมหาสมุทรแปซิฟิก ในรายงานของ Voice of America เนี่ยเขาเขียนว่าเจ้าหน้าที่ในอุตสาหกรรมอาวุธกล่าวว่าการติดระบบ Patriot ที่เสริมศักยภาพที่เรียกว่า แพ็ค ทรี เอ็ม เอส อี หรือ Patriot Advanced Capability ทรี เนี่ยนะฮะ แพ็ค ทรี Missile Segment Enhancement เนี่ย เอ็ม เอส อี ย่อมาจาก Missile Segment Enhancement แปลว่าเสริมตัวขีปนาวุธเนี่ยนะฮะ Patriot Advancement Capability นะฮะศักยภาพขั้นสูงของขีปนาวุธ Patriot ที่เดิมจะใช้กันภายในกองทัพบกสหรัฐเป็นหลักเนี่ย ตอนนี้จะทำให้กองทัพเรือของสหรัฐสามารถรับมือกับขีปนาวุธจากจีนที่มีความก้าวหน้าได้รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือ Hypersonic Missiles นั่นเอง รายงานของ วี โอ เอ ยังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งอ้างอิงจาก Reuters อีกทีหนึ่งเนี่ยว่าแหล่งข่าวในกระทรวงอุตสาหกรรมอาวุธหลายรายกล่าวกับ Reuters ว่าสหรัฐอเมริกากำลังติดต่อกับพันธมิตรสำคัญอย่างญี่ปุ่น เพื่อที่จะใช้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสถานที่ผลิตจรวด Patriot ร่วมกัน ส่วนบริษัท Lockheed Martin ผู้ผลิตระบบ Patriot เนี่ยก็หาทางการผลิตระบบตรวจจับขีปนาวุธใหม่ อีกแห่งหนึ่งด้วยก็คือที่มลรัฐฟลอริดา Lockheed Martin เขาก็หาฐานผลิตอาวุธเพิ่ม แต่ว่าเอาง่ายๆคือนอกเหนือจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งก็น่าจะมีฟลอริดาในสหรัฐเป็นอีกพื้นที่หนึ่งด้วย แล้วก็จะมีการคาดหวังว่าจะร่วมผลิตกับผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญอย่าง Boeing ด้วยนะฮะ Boeing เนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่เครื่องบินนะฮะเขาทำชิ้นส่วนของขีปนาวุธได้ด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามการผลิตเพิ่มเติมจำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติจากกองทัพบกสหรัฐ ซึ่ง Lockheed Martin ก็เสนอแนวคิดนี้อยู่ กองทัพเรือสหรัฐกล่าวถึงแผนติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยว่ายังคงต้องดำเนินการทดสอบมากกว่านี้ เพื่อพัฒนาปรับปรุงแผนงานรวมถึงการลองยิง แพ็ค ทรี จากเรือว่ามันจะ work หรือเปล่า แล้วก็การทดลองสื่อสารด้วยระบบเรดาร์ Spy วัน อุปกรณ์ตรวจจับที่เป็นหัวใจหลักของระบบจรวด Aegis คือน่าสนใจว่าระบบจรวด Aegis ในที่นี้มีระบบเรดาร์ Spy วัน ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็ต้องทดลองว่ามันสามารถตรวจพบ ขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงเนี่ย ตรวจพบเสร็จแล้วสามารถยิง ยิง Patriot ขึ้นไปเนี่ยยิงสกัดได้ทันหรือเปล่า คือเอาจริงถึงเวลาพอใช้จริงมันก็อาจจะสกัดไม่ได้ไม่ได้ทันนะฮะแต่ว่าก็เป็นความเชื่อว่าเขามีความสามารถในการยิงสกัดเพราะอเมริกาที่ผ่านมาในอิสราเอลเขาก็ช่วยอิสราเอลยิงสกัดขีปนาวุธจากอิหร่านซึ่งก็ work แต่พูดถึงอิหร่านและอิสราเอลตอนนี้อิสราเอลก็โจมตีอิหร่านอยู่นะฮะมันมาดเลย ความเคลื่อนไหวของกองทัพเรืออเมริกันเกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพสหรัฐเริ่มติดอาวุธและจัดทำยุทธศาสตร์ใหม่ สำหรับภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งเพื่อป้องปรามจีนไม่ให้จุดชนวนความขัดแย้ง แล้วก็หากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริงๆสหรัฐอเมริกาก็จะต้องเป็นฝ่ายซึ่งมีโอกาสชนะ ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง DF-27 คืออาวุธทำลายเรือที่จีนทำขึ้นมาได้ดีที่สุด และสามารถบังคับควบคุมให้พุ่งเข้าหาเป้าหมายที่ต้องการได้ โดยผู้มีการทดสอบไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในปีดังกล่าวรายงานด้านการทหารของจีนที่จัดทำโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ยังบอกได้ว่า DF-27 เนี่ยยังอยู่ในชั้นที่กำลังพัฒนาเท่านั้นยังไม่ได้พร้อมมากมากนัก แม้ PAC ทรีจะมีพิสัยการยิงสั้นกว่าระบบขีปนาวุธ เอส เอ็ม ซิกซ์ ของกองทัพเรือสหรัฐ แต่ก็มีความว่องไวและสามารถทำลายเป้าหมายได้ดีกว่า อ้างอิงตามข้อมูลของหัวหน้าโครงการป้องกันขีปนาวุธที่มีข้อมูลเรื่องระบบ Aegis ที่ขอไม่เปิดเผยชื่อเขาบอกกับ Reuters นะฮะ แล้วก็ วี โอ เอ เขารายงานจาก Reuters อีกทีหนึ่ง PAC ทรีเป็นระบบที่กองทัพบกสหรัฐเนี่ยและชาติพันธมิตรใช้ในการป้องกันพื้นที่บนแผ่นดินเป็นหลัก เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการทดสอบในเรือเสมือนจริง ยังไม่เคยทำการทดสอบในเรือเวลามีการสู้รบจริงนะฮะข่าวคราวการสกัดกั้นทางอากาศโดย Patriot ในตะวันออกกลางและในสมรภูมิยูเครน ที่สามารถทำลายขีปนาวุธคินซาวของรัสเซียได้ทำให้กองทัพเรืออเมริกันสนใจระบบนี้ ตามการรายงานของ Reuters ที่อ้างจากเจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐที่มีข้อมูลตรงนี้ นอกเหนือไปจากนั้นทอมคาราโกผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันขีปนาวุธจากศูนย์ Center for Strategic and International Studies ที่กรุงวอชิงตันเขากล่าวว่าในภาพรวมความต้องการระบบจรวดนี้ที่ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin นั้นสูงมากมากในระแบบที่ through the roof หรือทะลุหลังคา แม้คาราโกไม่ทราบว่ากองทัพเรือสหรัฐมีความต้องการระบบนี้เป็นจำนวนมากเท่าไหร่ แต่คิดว่ากองทัพบกสหรัฐคงจะต้องเพิ่มจำนวนการผลิตเป็น สอง เท่า สืบเนื่องจากกระแสความสนใจจากรัฐบาลหลายประเทศ ตรงนี้ก็มีความสำคัญนะฮะในหลาย ๆ เรื่องซึ่งเราเราคุยต่อได้นะฮะ คือขีปนาวุธ Patriot เป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็ใช้โดยกองทัพบกสหรัฐ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นการใช้ขีปนาวุธซึ่งประสบความสำเร็จ ทั้งในกรณีของยูเครนยิงสกัดรัสเซีย แล้วก็ในกรณีของอิสราเอลยิงสกัดอิหร่านนะฮะ ซึ่งซึ่งแปลความว่าในอนาคตก็เป็นไปได้ว่าจะหยิบมาใช้แล้วก็มาติดบน เรือรบของสหรัฐซึ่งลาดตระเวนในมหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อเอาไว้ใช้ในการต้านทานขีปนาวุธ DF-27 ของจีน นะครับซึ่งจีนเขาก็มีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในหลากหลายรูปแบบ ประเทศซึ่งมีความพร้อมด้านขีปนาวุธซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงมากที่สุด ที่ไม่ได้โอ้อวดแต่มีความพร้อมจริงคือรัสเซียนะฮะรัสเซียมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งสามารถยิงเข้ามาในยุโรปได้ และนั่นคือสิ่งที่เอาจริงแล้วเขากลัวกันนะฮะเขาไม่ได้กลัวระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์ไปติดหัวรบ ที่จะเป็นขีปนาวุธยิงข้ามทวีปไปสหรัฐเพราะว่าเขาก็รู้ว่ารัสเซียคงจะไม่บ้าบิ่นขนาดนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเนี่ยสามารถยิงแล้วก็ทำลายเมืองใหญ่ๆในยุโรปได้อย่างแม่นยำซึ่งรัสเซียก็คงจะไม่บ้าบิ่นขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเขาทำได้จริงโดยที่มันไม่ใช่เรื่องโอ้อวดส่วน ไอ ซี บี เอ็ม ซึ่งติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยรัสเซียก็ไม่เคยใช้ไง อเมริกาก็ไม่เคยใช้ใช่ไหมคือคือ ไอ ซี บี เอ็ม ติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยถึงเวลายิงออกมามันอาจจะแป๊กก็ได้หรือมันอาจจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าไฮเปอร์โซนิกสั้นๆเนี่ยยิงระยะกลางเข้ามาในยุโรปตะวันตกเนี่ยอันนี้มันเป็นภัยคุกคามซึ่งไม่ได้เป็นภัยคุกคามซึ่งโอ้อวดคือค่อนข้างทำได้จริงแล้วก็แม่นยำนะฮะ เอาล่ะนี่เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจว่าในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยสหรัฐอเมริกาและจีนเขาเตรียมความพร้อมในการสู้รบอย่างไรถ้าเกิดมีความจำเป็นที่ต้องเผชิญหน้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นช่วงซึ่งมีการฮึ่มๆกันไปมาเพราะว่าจีนเขาก็จะส่งเรือเข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่ซึ่งอินโดนีเซียนั้นสำรวจน้ำมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือฟิลิปปินส์เขามีพื้นที่พิพาทกับจีนซึ่งเป็นเกาะ แล้วฟิลิปปินส์ในยุคลูกมาโกสก็จะมีความ ใกล้ชิดสนิทสนมกับกองทัพของสหรัฐอเมริกาเฉกเช่นเดียวกันกับยุคของบิดาเพราะฉะนั้นเขาก็กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางด้านการทหารหลายเรื่องที่ก็คงจะทำให้จีนไม่พอใจนะฮะ อิสราเอลโจมตีเป้าหมายการทหารในอิหร่านเรียบร้อยแล้วนะครับกองทัพอิสราเอลโจมตีเป้าหมายทางการทหารในอิหร่านขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งในเช้าวันเสาร์ที่กรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านและก็เมืองใกล้เคียงส่วนกระทรวงกลาโหมสหรัฐเผยได้รับแจ้งล่วงหน้าแล้วแต่ว่าสหรัฐก็บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ มีแถลงการในโพสต์ในโซเชียลมีเดีย X ว่ากำลังโจมตีอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายทางทหารในยุคนี้คือโจมตีอย่างแม่นยำแล้วก็ประกาศใน Twitter ให้โลกรู้โดยไม่อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในการโจมตีอิหร่านในรอบนี้แต่ว่าบอกพี่น้องประชาชนทั่วโลกว่าโจมตีอย่างแม่นยำนะฮะก็คือชมตัวเอง กองกำลังป้องกันอิสราเอล ไอ ดี เอฟ มีการแถลงการใน X นะในโซเชียลมีเดีย คราวนี้แถลงการระบุด้วยว่าระบอบในอิหร่านและตัวแทนของพวกเขาในภูมิภาคได้โจมตีอิสราเอลอย่างไม่ลดละนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม ใน เจ็ด แนวรบนะฮะ Seven Front War รวมถึงการโจมตีโดยตรงจากแผ่นดินของอิหร่านเช่นเช่นเดียวกับชาติอธิปไตยทุกแห่งในโลกรัฐอิสราเอลมีสิทธิ์และหน้าที่ในการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลเกิดขึ้นไม่นานหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเกนเดินทางมาถึงสหรัฐหลังจากเดินสายในโลกตะวันออกกลาง ผู้ซึ่งเป็นโฆษกของสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าได้รับทราบถึงข่าวการโจมตีแต่ว่าทางสหรัฐบอกว่าเข้าใจว่าอิสราเอลกำลังทำการโจมตีแบบล็อกเป้าต่อเป้าหมายทางทหารอิหร่านในฐานะการป้องกันตนเองและเพื่อตอบโต้การยิงจรวดจากอิหร่านอิสราเอลใส่อิสราเอลเมื่อหนึ่งตุลาคมเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่คือภาพเนทันยาฮูใน War Room นะฮะเพราะฉะนั้นที่รอกันมาพักใหญ่ว่าเมื่อไหร่อิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านวันนี้ณเวลานี้อิสราเอลเพิ่งตอบโต้แล้วเขาประกาศให้โลกทราบแล้วแล้วก็เป็นการตอบโต้ในแบบที่อิสราเอลบอกว่าแม่นยำนะฮะก็มอนิเตอร์ต่อไปนี่เป็นข่าวใหญ่ซึ่งกำลังเกิดขึ้นณเวลานี้